สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่น้ำผึ้งในช่วง Honey Tip เป็นช่วงที่เอาไว้แนะนำและรวบรวมท่าออกกำลังกาย เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ไปใช้กันนะคะ EP แรกเอาใจสำหรับเพื่อนๆ
ที่ต้องการกล้ามเนื้อช่วง Core muscle หรือว่าแกนกลางลำตัว
จัดไปเลยจ้ากับท่า ซิททรู สำหรับเพื่อนๆที่มีถุงมือก็ควรใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าลดอาการบาดเจ็บเราได้ดีมาก แล้วก็กันลื่นได้ดีนะคะ ถ้าถุงมือมีตัวรัดข้อมือด้วยอย่างนี้ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะ save ข้อมือเราได้ดีมาก เรามาเริ่มท่าเตรียมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยคุกเข่าลงและกางมือให้เต็มที่เลยนะคะ กางให้เหมือนตุ๊กแกเลยค่ะ แล้วก็กดน้ำหนักลงบนฝ่ามือให้เต็มฝ่ามือปลายนิ้วทุกอย่างกดน้ำหนักลงเลยนะคะ แล้วก็ให้ข้อมือตรงกับหัวไหล่เพื่อที่น้ำหนักจะลงที่ฝ่ามือแทนไม่ลงที่ข้อมือนะคะ จะได้ลดอาการบาดเจ็บ เสร็จแล้วยกเข่าขึ้น หา balance ให้ตัวเอง พอรู้สึกมั่นคงแล้ว บิดตัวไปด้านข้างเลยค่ะ แขนกับขาเราจะสลับข้างกันนะคะ กลับมาท่าเตรียม บิดไปอีกหนึ่งข้าง แบบนี้นับหนึ่งนะคะ ต่อไปพี่น้ำผึ้งจะทำ5ครั้งให้ดูแบบต่อเนื่องนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ อยากให้พี่น้ำผึ้งแนะนำท่าไหน หรือเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ TeamHoneyFit นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ